นี้ครับในนามของมหาวิทยาลัยขอนแก่นในนามของท่านผู้มีเกียรติผมสะท้อนไปทั้งหลายเนี่ยก็คงจะไม่สามารถสะท้อนความรู้สึกของท่านผู้มีเกียรติ สมาชิกชาวสำนักงานอธิการบดีได้ทั้งหมดนะครับแต่ผมเชื่อว่าด้วยความรักความปรารถนาดีของพวกเราที่นั่งอยู่ในห้องประชุมนี้นะครับก็จะเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักความปรารถนาดีที่จะมอบให้ท่านผู้เกษียณอายุราชการ ในนามของมหาวิทยาลัยขอนแก่นในนามคณะผู้บริหารในนามของท่านผู้มีเกียรติที่มาในห้องประชุมแห่งนี้นะครับก็ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับได้ดลบันดาลให้ท่าน ผู้เกษียณอายุราชการทุกท่านนะครับได้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับมีจิตใจที่เบิกบานภารกิจต่างๆที่ท่านจะทำที่ท่านวางแผนไว้ก็ขอให้ลุล่วงทุกประการนะครับแล้วก็ท้ายที่สุดก็ต้องขอขอบคุณ เป็นอย่างสูงในนามของขอนแก่นที่ท่านได้สละเวลานะครับที่ทำภารกิจต่างๆที่เป็นส่วนหนึ่งของความเจริญก้าวหน้าของมหาวิทยาลัยขอนแก่นเป็นส่วนสำคัญในการที่จะสร้างลูกหลานของพวกเรานะครับถึงแม้ว่าท่านจะไม่ได้เป็นผู้สอนโดยตรงแต่ผมเชื่อว่าภารกิจต่างๆที่ท่านได้ทำได้สร้างอยู่ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ มีผลกับการสร้างบัณฑิตของเราซึ่งขณะนี้มีนับแสนคนต้องขอขอบคุณในนามของขอนแก่นขอให้ท่านโชคดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะและในนามมหา
ที่ผ่านมาผู้บริหารที่ที่ตัวเองได้สัมผัสนะคะท่านจะมีเมตตา ดูแลพวกเราแล้วก็ปกป้องพวกเรานะคะจะไม่ปล่อยให้เราว้าเหว่หรือ เหมือนกับว่า เหงาในบางเวลาที่เราต้องไปที่ที่สำคัญ <laughs> นะคะเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ที่ผ่านมาในชีวิตนะคะที่ผ่านมาเนี่ย ไม่ว่าด้วยจะเป็นบางกรณีที่อาจจะอยู่ในขั้นที่เป็นจำเลยด้วยหรือเป็นพยาน บางกรณีที่เราไปเป็นพยานนั้นเราก็มีความรู้สึกว่าจริงๆแล้วแม้แต่เป็นพยานก็ยังไม่มีไม่มีใครอยากไปนะคะในส่วนนี้ของกองคลังเนี่ยบุคลากรเนี่ยจะเข้าใจดีนะคะเพราะฉะนั้นในส่วนนี้เราอาจจะเคร่งครัดในกฎระเบียบแต่การที่เราเคร่งครัดในกฎระเบียบนั้นเนี่ยจะนำพาพวกท่าน ผ่านพ้นไปได้นะคะก็ฝากว่าในเรื่องของการใช้บริการกองคลังนั้นกองคลังรุ่นใหม่ก็คงจะพัฒนาในเรื่องของการบริการให้เยี่ยมกว่าเดิมนะคะ ก็ขอบคุณแล้วก็รู้สึก ซาบซึ้งใจ ที่มีวันนี้ที่ท่านจัดให้เรานะคะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะลำดับต่อไป
ขวัญผู้เกษียณอย่าได้ไปเที่ยวเล่นนาที่ท้องลอยลอง ขวัญผู้เกษียณอย่าได้ไปเที่ยวห้องหาซ่อนในหมูสาว ว่ามาเด้อ ท่าน